นักศึกษาครับ ต่อไปนี้ ท่านอาจารย์ดร.ชนิพันธ์ จะสาธิต วิธีการที่จะนำวิดีโอที่นักศึกษาเนี่ยได้ถ่าย ทำเรียบร้อยแล้วเพื่อจะส่งขึ้นไปไว้ที่ YouTube นะครับ นักศึกษาไปที่ แอปพลิเคชันรูปภาพหรือแกลเลอรี่นะครับ เราก็เลือก วิดีโอที่นักศึกษาถ่ายไว้ นะครับ พอได้วิดีโอมาแล้วเนี่ย ก็จะกดแชร์ครับ เครื่องหมายแชร์ หมายแชร์ กดแชร์ ก็จะขึ้นแชร์ได้หลายที่ เราก็จะแชร์ไปที่ YouTube ครับ พอเราแชร์ไปที่ YouTube เราตั้งชื่อ นะครับ เราจะตั้งชื่อวิดีโอ ตั้งชื่อให้สื่อความเช่นการสอนวัฒนา 1 เพราะเราอาจจะมีหลายไฟล์ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดต่อไป แล้วก็ปรับ privacy หรือเปิดให้คนอื่นดูได้นะฮะ แล้วก็กดส่งครับ กดส่ง นะครับ พอนักศึกษาส่งแล้วการสอนวัฒนา1ก็จะขึ้นมานะครับ นักศึกษาแตะที่การสอนวัฒนา1ครับ อันล่างครับอาจารย์ นี่ก็ได้ครับ กดการสอนปุ๊บ นะฮะ พอแตะขึ้นไปปุ๊บเนี่ยวิดีโอก็จะแสดง นะฮะ พอวิดีโอแสดงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราจะแชร์วิดีโอนี้ ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ retry ครับ กด retry โอเค อีกทีนึงครับ พอวิดีโอขึ้นนะครับพอวิดีโอขึ้นนักศึกษาเห็นไหมครับวิดีโอก็ทำงาน แต่ทีนี้มีเครื่องหมายแชร์ กดแชร์ครับ แชร์ กดแชร์ กดแชร์นะครับ เขาก็จะให้เราบอกว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนได้บ้าง นะครับ แชร์ได้เยอะแยะเลยครับ เช่น แชร์ไปที่ LINE ที่นักศึกษาอยู่กลุ่มเดียวกับอาจารย์ สมมติแชร์ไปที่ LINE ครับ แชร์ไปที่ LINE เลือกอาจารย์ เลือกอาจารย์วัฒนา แล้วก็กดโอเค นะครับ send to chat room เห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ยชี้อาจารย์ชี้ให้ดูหนะครับ ว่าจะมีที่อยู่ของ YouTube นักศึกษาก็กด send ครับ กด send ทีนี้นักศึกษาอาจารย์เขาจะดูก็จะกดดูที่นี่ นี่คือวิธีส่งทาง LINE นะย้อนกลับไปอีกทีครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งทางอีเมลให้อาจารย์นะ กดไปที่แชร์ ใช่ครับ แล้วก็เมล เลือกอีเมลครับ อีเมลก็ใส่ชื่ออีเมล ใส่อีเมลของอาจารย์ ก็กด send นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย อาจารย์ก็จะได้รับที่อยู่ YouTube ของนักศึกษาทาง อีเมลหรือ LINE นะครับ ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ดร.ชนิพันธ์ครับ